ก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับผม แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Cell of Singularity นะครับ เกมนี้ผมพูดตรงๆนะครับ ไม่รู้เลยนะครับว่านี่เกมนี้คือเกมอะไรนะ <laughs> แต่น่าจะเป็นเกมแนวแบบว่าเหมือนเราสร้างโลกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า สร้างระบบนิเวศประมาณนี้นะครับ เกมก็เพิ่งออกมาเมื่อวันที่สี่นะครับพฤศจิกายนเนาะ แล้วก็เปิดให้เล่นฟรีด้วยนะครับ ผมก็เลยลองโหลดมาเล่นดูเนาะ เกมก็มีความจุไม่เยอะด้วยนะ ตอนนี้ก็แบบว่าเขาบังคับให้กดตรงนี้เนาะ แต่เราลองกดกันดูเลยแล้วกัน ไหน อ๋อ เขาเหมือนให้เรากดไปเรื่อยๆปะ เอ อะไรเนี่ย คุณได้ เขาบอกว่าคุณได้รวบรวมเอนโทรบีบาง <laughs> คือตอนนี้เกมนี้คือว่ามันเหมือนกับมีซับไทยนะครับ อ่า มีภาษาไทยด้วย แต่ว่าการแปลเนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าเขาแปลถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงกับต้นฉบับหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ อืม เขาบอกว่าใช้เจ้าสิ่งนี้เนี่ย เจ้า เอนโทร เนี่ย เอาไว้อัปเกรดหรือวิวัฒนาการอะไรพวกนี้นะครับ ไป ลองดู อ๋อ นี่นี่ตรงนี้ ไหนดูซิ เทคโนโลยีต้นไม้แห่งชีวิต ตอนนี้เรามีอยู่ เก้าใช่ไหม อันนี้มันแปด ซื้อเลย แต่อีกครั้งเพื่อซื้อ นี่ อันนี้เป็น Planet Earth นะครับ มีส่วนผสมของสารเคมีที่อุดมสมบูรณ์ของน้ำและบรรยากาศที่เหมาะสมสำหรับการพัฒนาชีวิตนั่นเอง ต่อมาทำอะไรได้อีกเนี่ย สามารถทำดวงจันทร์ได้นะ สองร้อยสี่สิบ เลย แล้วก็อันนี้อะไรดั้งเดิมซุป <laughs> เนี่ยการแปลมันก็จะประมาณเนี้ยเนาะทุกคน อ่า อันนี้มันคืออะไรเอ่ย วิธีการแก้ปัญหาอุดมไปด้วยสารอินทรีย์ เชื่อว่าจะกำหนดเงื่อนไขสำหรับชีวิตได้นะครับ อารมณ์แบบว่าถ้าเกิดว่าเราปลดล็อกเจ้าเนี่ย แล้วมันจะแบบว่าเหมือนจะสร้างชีวิตได้อะไรอย่างงี้นะครับ แหมเราก็กดรัวๆเลยทุกคน นี่ได้แล้ว <laughs> คือวิธีการเก็บก็แค่คลิกๆนะครับแต่นี่อะไรอ่ะ หึค่าใช้จ่ายควอนตัม มีการเรียกเก็บควอนตัม นี่จากการพัฒนาการ อันคืออะไรไม่เข้าใจ เหมือนเป็นโบนัสอะไรสักอย่างนะ ไปก่อนแล้วกัน ไม่มีตังค์ ตอนนี้เราปลดล็อกอันนี้ได้นะครับทุกคน ปลดล็อกไปเลย นี่ ปลดล็อกเสร็จแล้วจะมีอะไรเนี่ย นิวคลีโอ แล้วก็กรดอะมิโนนะครับผม อันนี้สิบห้าเองนะ ผมว่าเอานี้ก่อนดีกว่า นี่ได้แหละ <laughs> กรดอะมิโนก็เป็นอะตอมและโมเลกุลนะครับ ร่วมมือกันเพื่อสร้างวัตถุดิบพวกชีวิตอะไรพวกนี้นะครับทุกคน ไป นี่กรดอะมิโนเป็นอาคาบล็อกของชีวิต อาคารบล็อกของชีวิต โอเค หึ ชีวิตสร้างขึ้นแล้วด้วยกรดอะมิโนนั่นเอง เฮ้ย อย่างเท่ ทุกชีวิตที่คุณจะซื้อมีรายได้มากขึ้น อ๋อ เข้าใจละ นี่ไง นี่ไง มันเหมือนช่วยหานะ ไอ้พวกกรดอะมิโนอะไรพวกเนี้ย นี่ นี่คือชีวิตแรกของเรา กรดอะมิโน อันนี้คืออะไร เอ่อ อันนี้เหมือนเป็น อันนี้นิวคลีโอ อันนี้โปรตีน อันนี้ดวงจันทร์ <laughs> อ๋อ มันเหมือนแบบว่า เราไม่ต้องไปที่ล่ากันนั้นก็ได้ใช่ไหม เรามากดตรงนี้ได้เลยใช่ไหม อืม น่าจะประมาณนั้นนะครับทุกคน เนี่ย อันนี้เราก็กดไปก่อนนะทุกคน กดไปสัก สี่สิบ อันนี้อะไรอีกอะ อันนี้มันเหมือนเป็นพวกโบนัสนะ เท่าที่ผมเข้าใจนะ เราข้ามไปก่อนแล้วกัน ไม่มีตังค์นะทุกคน คลิกอย่างรวดเร็ว เย้ย ได้แล้ว มาปลดล็อกนิวคลีโอกันดีกว่า นี่ ปลดล็อกก็ได้อะไรอ่ะ <laughs> ไม่รู้เลยทุกคน นี่ อันนี้คือ ดี เอ็น เอ กรดอะมิโน ตอนนี้เรามีกรดอะมิโนหนึ่งใช่ไหม แล้วก็มี ดี เอ็น เอ นะครับ แต่ผมลองกดดู อ๋อ มันเหมือนให้ซื้อปะ แต่ผมลองกดดูนะ เฮ้ย นี่ไง มีไม่อันแล้วทุกคน อย่างเท่ เฮ้ย ผมลองแบบไล่กดถึงร้อยดูไหม อยากดู ดี เอ็น เอ อะ มาเดี๋ยวผมไล่กดแป๊บนึงนะทุกคน โอ้โห กดเร็วมาก กดเร็วมาก นี่หนึ่งร้อยละ ดี เอ็น เอ ซื้อเลย ชืบ ไหนหน้าตาเป็นไง อ๋อ ถ้าเกิดว่ามีแบบ สายพันธุ์ใหม่หรืออะไรใหม่ๆเนี่ย มันจะมาให้ดูนะครับ นี่ชีวิต เฮ้ย ทุย ชีวิต เออ ชีวิตไหนล่ะ <laughs> ชีวิตสร้างขึ้นแล้ว ดี เอ็น เอ สุดยอดไปเลย อันนี้ก็คือจะช่วยเรานะครับ ต่อหนึ่งวิใช่ไหม จะช่วยเราเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้นี่ไง นี่ตอนหนึ่งวินะครับ บวก ศูนย์จุดสองแปด นะครับ อืม เป็นอะไรที่แจ่มมาก เออ ใช้ได้ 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 ตอนนี้ผมก็ซื้อกรดอะมิโนมาเพียบเลยนะทุกคน <laughs> ซื้อมาเยอะมาก ประมาณนี้ แล้วเรามีอะไรอีกอะเล่นอะไรได้อีกอะ ตอนผมลองไปต้นไม้ชีวิตดูก่อนนะทุกคน นี่ อ๋อ เราสามารถอัปเกรดกรดอะมิโนได้นะครับ แต่ผมลองอัปเกรดดูนะ ตอนนี้เราบวก ต่อการคลิกหนึ่งครั้งเราบวกแค่สองใช่ไหม ผมลองอัปเกรดดูนะ มันจะบวกเพิ่มปะ ไม่บวกเพิ่มว่ะ แต่ว่ามาบวกตรงนี้แทนนะครับ นี่นี่มาอัปเกรดตรงนี้แทน ใช่เหรอวะ <laughs> อันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะ หรือว่ามันอัปเกรดได้ได้ได้เหมือนกัน แต่ว่าอัปเกรดคนละที่วะ อ๋อ อัปเกรดได้เหมือนกันแต่แค่แค่คนละที่นะครับทุกคน ทุกอย่างเหมือนกันหมด นี่ อ่ะ เอาไปสักสิบอันแล้วกัน ต่อมานะครับ ผมอยากได้ดวงจันทร์มากเลยอะสวยดี อันนี้เป็นภูเขานะครับ โอ้โหแปดร้อยห้าสิบเลยเหรอ โคตรเยอะ อันนี้ ดี เอ็น เอ ของเรานะครับ อันนี้ อาร์ เอ็น เอ นะครับ หกร้อย อันนี้โปรตีน เฮ้ย ทำไมไอ้วงกลมอันนี้มันดูยิ่งใหญ่จังวะ แต่ผมลองเอาโปรตีนดูก่อนนะทุกคน มันเหมือนกับมันเชื่อมโยงตรงเนี้ย อันใหญ่อยู่อะไม่รู้คืออะไรนะครับ จะลองซื้อเจ้าโปรตีนดูนะทุกคน เอาละทุกคน ตอนนี้ผมได้สามร้อยนะครับ จะมาซื้อโปรตีนดูนะทุกคน รายละเอียดของโปรตีนนี้ก็คือการก่อสร้างตึกจากเซลล์ที่มีชีวิตนะนะ โปรตีนเป็นโมเลกุลที่ทำจากโซ่ยาวของกรดอะมิโน อืม ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ซื้อไปเลยดีกว่า <laughs> ซื้อโปรตีนมาแล้ว เฮ้ย เหมือนเรามีอะไรมาใหม่ด้วย มือโปคาริโอเนาะ นี่ เหมือนเป็นของใหม่นะครับทุกคน นี่ไง มือโปคาริโอ นี่นะครับ แล้วก็มี membrane plasma นะครับ ไอ้พวกนี้มันเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆเนาะ ตอนแบบเกิดเกิดโลกแรกๆอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นพวกอะไรพวกนี้ก่อนนะทุกคน ผมว่าผมไปลองเอาดวงจันทร์ดูนะทุกคน อยากรู้มากเลยจะเป็นยังไงนะครับไปเดี๋ยวกดอีกสักพักหนึ่งเลยนะทุกคนนะ ดวงจันทร์นี้รู้สึกว่าเหมือนจะบวกกำไรให้เรานะ บวกพวกโบนัสอะไรอย่างงี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ลองซื้อไปนะ นี่ เหมือนบวกกำไรให้เราหรือเปล่าอันนี้ไม่ได้ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะทุกคน ไอตัวนี้นะครับ ซื้อมาละเรียบร้อย นี่ไงนี่ไงบวกจริงด้วย บวกหก นี่ เอ้ยบวกบวกบวกเยอะอยู่นะเนี่ย บวกสี่เลยนี่กำไรบวกสี่ต่อการคลิกทีหนึ่งโหขึ้นเยอะอยู่นะทุกคน เพียบเลยอะ <laughs> โอเค แล้วเรามีอะไรอีกเนี่ย เราจะซื้ออะไรต่อดีอะกดมืออีกอะเกมเนี้ย <laughs> เฮ้ยได้ละ ได้มือโปรคาริโอละ นี่ซื้อเลย สัญญาณแรกของชีวิตพองขึ้นมาในน้ำซุปดั้งเดิม โอ้โห แปลไทยได้แบบ <laughs> โอเค เฮ้ย นี่ไง โอ้ มาเป็นเซลล์แล้วทุกคน โคตรเท่ มาเป็นเซลล์ ไม่ใช่เซลล์ในดราก้อนบอลนะ เอ๊ะต่อไปผมจะทำอะไรดีนะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ความสำเร็จนะครับ อ๋อ เหมือนเป็น achievement ในเกมนะครับ อันนี้ก็แบบเป็นจุดเริ่มต้นอะไรอย่างงี้นะครับ อืม โอเค โหดูดิ มีของปลดล็อกเพียบเลยอะ ไม่รู้จะเอาอะไรก่อนเลย เอ่อ เดี๋ยวผมไปดู รากเหง้าเราก่อนแล้วกัน <laughs> ว่าเราจะเอาอะไรดีนะครับทุกคน อันนี้ภูเขาไฟนะครับ กรดอะมิโนบวก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อ๋อ ก็คือ สมมติเราซื้ออันนี้ไปใช่ไหม เหมือนมันจะบวกไอ้ตรงค่าตรงนี้นะครับ ของกรดอะมิโนอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้างั้นเราเอานี้ก่อนเลยแล้วกัน แปดร้อยห้าสิบ จัดไป นี่ภูเขาไฟนะครับผม บวกกรดอะมิโนเข้าไปนะครับ เพราะว่ายิ่ง ยิ่งแบบว่า สมมุติว่าอันนี้มันเป็นเริ่มต้นใช่ไหม มันก็จะน้อยสุด ไอ้พวกไกลๆมันก็จะมากสุดใช่ไหม ไอ้พวกนี้มันเหมือนมาบูสต์ไอ้อันน้อยๆนะครับทุกคน บวกไปอีกสามร้อย โอ้โห นี่อะไรเนี่ย ชั้นโอโซน หกหมื่นห้า โอ้โห ยังโหด หกหมื่นห้าเลยเหรอ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้เป็นโลกเรานะครับทุกคนนี่ เป็นไง มีดวงจันทร์แล้วทุกคน อืม ระบบสุริยะของเรา แล้วดาวของเราเนี่ย ก็ไม่เป็นสีนี้แบบ สีแบบภูเขาไฟนะทุกคน เริ่มมีสีฟ้า มีพื้นดินแล้วนะครับ นี่ มา เรามาซื้อปลาก่อนกลับกันนะครับผม ก่อนปิดคลิปนะทุกคน ปลา ข้าต้องการซื้อเจ้า ชืบ โอ้โห บวกเพียบ ปลามาแวว นี่ สิ่งมีชีวิตสร้างขึ้นใหม่อีกหนึ่งอย่างแล้วอ่ะ หาปลาไม่เจอแล้วนะครับตอนนี้ อ๋อ นี่นี่ลงมาแล้ว ขอซิกตัวแล้วกัน นี่ ปลามันน่าเลิฟนะครับ น่ารักนั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับเกม Cell of Singularity นะครับ ก็เกมนี้นะครับ ตอนแรกเลยเนี่ย ผมไม่รู้เลยนะว่ามันเป็นเกมเกี่ยวกับอะไรนะครับ แต่ตอนนี้ก็พอจะรู้แล้วครับ ก็คือว่าเป็นเป็นเกมที่แบบว่าเหมือนจำลองสิ่งมีชีวิตตั้งแต่เริ่มต้นเนาะว่าสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศของโลกเราเนี่ย ตอนแรกเลยเนี่ย มันจะเกิดจากอะไรมาก่อนนะครับ เราค่อยวิวัฒนาการมาเป็นอะไรอะไรต่อไปนะครับทุกคน อืม ซึ่งเป็นเกมที่สนุกมากเลยนะครับ มันเหมือนเป็นเกมวิทยาศาสตร์นั่นแหละเนาะ เป็นเหมือนเกมไซไฟอะไรพวกเนี้ย มันจะเป็นแบบว่าโลกเราเนี่ยมันต้องมีส่วนประกอบอะไรบ้างทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตแบบนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นเกมที่แบบว่าได้ความรู้มากๆนะครับ แล้วก็สนุกมากๆด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมนี่เล่นมาแบบนานมาก เล่นเป็นชั่วโมงกันนะทุกคน <laughs> เกมมันเพลินมากเลยนะครับ แล้วก็มีสิ่งอะไรมามาใหม่ๆเนี่ย เยอะมากเลยนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ปลดล็อกปลาไปที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไปที่ปลาก่อนนะครับทุกคน ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดจะเป็นกำลังให้ใจ เอ๊ะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจให้กันเนี่ย ก็ฝากกดติดตามกันหน่อยนะครับ สวัสดีครับผม